สวัสดีครับ คืนนี้จะพามาทานโรตีมะตะบะไก่ และก็ผัดไทยที่วัดโพธิ์นะครับ ผัดไทยเจ้านี้ดังมากนะครับ วันนี้เรามานั่งรอได้คิวหมายเลข 72 นะครับ ระหว่างที่รอผัดไทยเราก็สั่งโรตีมะตะบะไก่มานั่งรับประทานก่อนครับ เนื่องจากวันนี้เรามาทุ่มครึ่งนะครับ กุ้งสดหมดแล้วก็จะเหลือแต่ผัดไทยปลาหมึก และก็ผัดไทยโบราณนะครับ วันนี้ หลังจากที่ทานผัดไทยเสร็จแล้วเราก็เดินข้ามฝั่งมาที่วัดโพธิ์นะครับ นั่นก็คือร้านเต้าทึง5หนุ่มนะครับ คืนนี้เราอยากทานอะไรร้อนๆก็คือแปะก๊วย แล้วก็รากบัวน้ำขิงนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือแปะก๊วยกะทินะครับ แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ มาโคราชต้องมาสตรีทฟู้ดนะครับ เปรียบเสมือนเยาวราชที่เมืองโคราชนะครับ Street Food Good Taste นะครับ อาหารริมบาทวิธีอร่อยๆ อย่าลืมมาที่ถนนสุรนารีโคราชครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ